ส่องเครื่องบินเจ็ทสุดหรู 2,200 ล้าน เหินฟ้าพาทักษิณกลับไทยในรอบ 15 ปี ส่องเครื่องบินเจ็ตของทักษิณ ชินวัตร มูลค่าไม่ต่ำกว่า 2,200 ล้าน บาท เหินฟ้าพากลับประเทศไทยในรอบ 15 ปี ความคืบหน้าทักษิณกลับไทย ล่าสุดวันที่ 22 สิงหาคม 2566 มีรายงานข่าวยืนยันว่าปรากฏชื่อนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กำลังเดินทางกลับประเทศไทยด้วยเครื่องบินส่วนตัว โดยเทคออฟออกจากสนามบินสิงคโปร์แล้ว โดยมีกำหนดเดินทางถึงไทยเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ซึ่งเครื่องจะมาลงจอดบริเวณอาคารจอดเครื่องบินส่วนบุคคล ท่าอากาศยานดอนเมือง ซึ่งจะมีครอบครัวมารอรับ สำหรับเครื่องบินเจ็ตหรือเครื่องบินส่วนตัวของนายทักษิณ ชินวัตร ถือว่าเป็นพาหนะสำคัญที่เขาใช้เดินทางไปเยือนประเทศต่างๆ โดยสื่อหลายสำนักเคยรายงานว่า นายทักษิณได้ครอบครองเครื่องบินเจ็ต โกลฟสตรีม รุ่น G650ER ซึ่งเป็นเครื่องบินธุรกิจ 2 เครื่องยนต์ เป็นเครื่องบินเจ็ตธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดและเร็วที่สุดของบริษัทด้วยความแรงสูงสุด 0.925 มัค มีปีกกว้าง 28.96 เมตร และยาว 29.29 เมตร เป็นเครื่องบินลำตัวแคบ สนนราคาเครื่องบินเริ่มต้นที่ 65 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 2,200 ล้านบาท ราคา ณ ปี 2566 นอกจากนี้เครื่องบินเจ็ตกอล์ฟสตรีมรุ่น G650ER สามารถรองรับผู้โดยสารได้ 19 คน บินได้ไกลถึง 7,500 ไมล์ทะเล โดยไม่ต้องหยุดเติมน้ำมัน บินได้แบบนอนสต็อป ภายในห้องผู้โดยสารของเครื่องบินกว้างขวาง มีพื้นที่ใช้สอยได้ถึง 4 ส่วน ทั้งส่วนของการทำงาน ส่วนทานอาหาร ความบันเทิง และการพักผ่อน และความพิเศษคือห้องโดยสารที่เงียบที่สุด เหมาะสำหรับการพักผ่อน ช่วยให้ผู้โดยสารไม่อ่อนเพลียจากการเดินทาง หรือ เจ็ตแล็ก อีกทั้งยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่น Wi-Fi อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สุดไฮเทค และอื่นๆ อีกมากมาย นอกจากนี้บริษัทเมจิกรากูน เจ้าของเว็บไซต์ของสหราชอาณาจักรระบุว่า ราคาเครื่องบิน กอล์ฟสตรีม รุ่น G650ER ราคาเฉพาะตัวเครื่องบินอยู่ที่ 2,000 ล้านบาท แต่ต้องรวมค่าใช้จ่ายต่อปีอีกกว่า 55 ล้านบาท ได้แก่ ต้นทุนคงที่ ได้แก่ เงินเดือนของลูกเรือประจำเครื่อง นักบินและพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน การฝึกอบรมของลูกเรือ โรงเก็บเครื่องบิน ประกันภัยเบ็ดเตล็ดคงที่ รวมแล้วกว่า 773,810 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือประมาณ 27 ล้านบาทต่อปี ต้นทุนผันแปรได้แก่ค่าน้ำมัน ค่าซ่อมบำรุง ค่ายกเครื่องยนต์ ค่าธรรมเนียมการจอดจากสนามบิน ค่าเบ็ดเสร็จผันแปรอื่นๆ รวมแล้วกว่า 826,200 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือ 28 ล้านบาทต่อปี อย่างไรก็ตาม สำหรับเครื่องบินกอล์ฟสตรีม รุ่น G650ER เป็นรุ่นที่มหาเศรษฐีนักธุรกิจและผู้บริหารระดับสูง มักนิยมซื้อไว้เป็นพาหนะส่วนตัว เนื่องจากบินได้เร็ว โดยใช้ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ประหยัดเวลาเดินทาง ซึ่งตามรายงานผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศ ต่างครอบครองอยู่หลายคน อาทิ วิชัย ศรีวัฒนประภา อดีตเจ้าของกลุ่มกิจการคิงเพาเวอร์ และประธานสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ กับบุคคลในธุรกิจเครือเจริญโภคภัณฑ์